สวัสดีครับ ผม JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเอง รีวิวเองนะ จะมา unbox เกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่าWaterfall Park นะครับ เกมที่ได้รับการ re-implement ก็คือเป็นการ re-theme ใหม่จาก Chinatown นะ มาดูกันว่าในกล่องเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมได้มาจากร้าน Games World นะครับ ราคาก็คือจาก 79.99 เหรียญเนี่ยเหลือแค่ 49.99 เหรียญนะครับ ก็คือจาก 80เหลือ 50 ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่นะครับ ราคานี้ผมแกะซีลมาแล้ว มาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เกมนี้สีสันสวยงามนะ โอเคเลยผมชอบมากนะ แล้วก็ขนาดกล่องก็ใหญ่อยู่ เขาบอกว่าก่อนที่จะโจโจมาขวางทาง ก่อนที่จะเริ่มนะ before your first game นะครับ เขาบอกว่าให้หา color base แล้วก็ใส่ไว้ที่ stand 5 อัน เวลาเก็บให้เก็บแบบนี้ โอเค รับทราบ วางไว้ก่อน ต่อไปนะครับ มาดู rulebook บอกอะไรไหม โอเค เราถูกว่าจ้างนะครับ ไปบริหารไปพัฒนาสวนสนุก amusement park นะ แล้วก็พยายามจะทำให้พื้นที่ทั้งหลายเนี่ยมัน business มันเติบโต แล้วเราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนสถานที่แลกเปลี่ยน attraction นะ แล้วก็หาเงินนะครับ โอเค เกมก็เนี่ยมันมีอธิบายตรงนี้ง่ายๆเลยนะ เล่นแบบ4เล่น4รอบ จบ4รอบ ใครได้เงินเยอะสุดชนะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่คือเป็น color blind fairy นะ เขาจะบอกเลยว่าสีในเกมมีทั้งหมด 5 สีนะครับ สีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว และสีแดง แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ mark ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นคนแบบผมเนี่ยตาบอดสีไม่ต้องห่วงนะครับ ดูสัญลักษณ์เอา โอเค น่ารักมากนะ โอ้โห บอร์ดใหญ่มันเริ่มเลย กางบอร์ดดูดีกว่า วางกล้องก่อน กางบอร์ดดูดีกว่า ใหญ่จริง ใหญ่และหนา เหมือนจะเป็น มันไม่เชิงว่า double layer นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบมันเจาะรูไว้นะครับ นี่โห บอร์ดใหญ่โตมาก คือพอเขาเจาะรูไว้เนี่ย เวลาเล่นแล้วก็จะเสียบไปตามรูได้นะครับ นี่อย่างงี้ ใหญ่เริ่มเลย โทเค็นในเกมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องพันออกมา ก็เป็นสองด้านเนาะ ด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังมันจะเป็นแบบว่าสิ่งปลูกสร้าง โอเค เป็นแบบนี้ แล้วก็เงินด้านหลังก็จะไม่เห็นนะ คือมันเป็นความลับเนาะ เวลาเล่นเนี่ยเขาจะเอาเงินคว่ำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังเงินมันจะเป็นปริ้นเหมือนกันหมด ด้านหลังเงินแล้วก็สถานที่จะปริ้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะนี่ มี 3 แผ่นนะครับ ให้พันชออกมา แล้วก็นี้ อ๋อ นี่ไงที่เขาบอกไว้ใช่ไหม นี่ก็จะมีของ แต่ละ player ใช่ป่ะ มันเล่นได้ 4 คนนะ 4 คนป่ะ <laughs> ลืม ดูไอ้นี่ก่อน ข้างกล่อง 3-5 คน ไม่ใช่ 4 คน 3-5 คนนะครับ 45 นาทีอ้าวเพราะฉะนั้นมันต้องมี 5 สีป่ะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอามาเรียงๆอย่างนี้นะ แล้วก็เสียบ โอเค นี่ Waterfall Park อันนี้ก็เป็น ที่ใส่เงินเหรอ น่าจะใช่นะ ที่ใส่เงิน ก็นี่ไงมี 2 สีนะครับ และอันนี้ก็คือการ์ด อันนี้น่าเป็นการ์ดแบบสุ่มเลขที่นะ มันจะมีตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 81 ป่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้เราจะเป็นเหมือนโฉนดที่ดิน เอาง่ายๆ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้กล่อง โอเค แล้วเดี๋ยวเราต้องเรียง insert อย่างนี้ เรียง insert อย่างนี้ อ้าว แล้วถ้าเอาเงินไว้ข้างบนสุด แล้วก็ rulebook ปิด แล้วก็เวลาเก็บก็อย่าวางตั้งแล้วกันนะ ถ้าวางตั้ง น่าจะไหลออกหมดเนี่ย เงินเนี่ย ตรงข้างล่างนี้น่าจะเอาไว้เสียบ อะไรวะ เสียบท้ายปะ น่าจะใช่ โอเค ประมาณนี้ การ์ด ไม่มีอะไรมากนะ เกมมันค่อนข้าง simple นะครับ เพราะว่ามันก็คือ China Town นั่นแหละนะครับ จะพูดว่า China Bar ตลอดเลย คือมันมีร้านจีน ร้านขายอาหารจีนชื่อ China Bar ครับไปบ่อย จะเรียกว่า China Bar มันคือเกมเดียวกับ China Town นะครับ แต่ว่าเหมือนกับทำให้มัน simple มากขึ้น นี่ โอเค มาดูใน rulebook กันนะครับ นี่บอกวิธีการ set up นะเวลาวางบอร์ดปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็แจกการ์ด การ์ดก็จะบอกว่า location ที่เราได้ตอนเริ่มต้นเป็นยังไง นะก็ attraction tile ของเราเนี่ย มันจะมีกี่ไซส์นะครับ มันจะมีร้าน gift shop ร้านไอติม มีบาร์ นะครับ มี ghost train นะ เรือ บ้านผีสิงอะไรเงี้ย มี Colossal Circus นะครับ Theater Pool แล้วก็ Bowling Alley นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ 3 4 5 นะครับ คือมันต่อกันได้ขนาดใหญ่มากสุดเท่าไหร่ประมาณนั้นแหละ คือยิ่งต่อใหญ่ยิ่งได้เงินเยอะเวลาจบรอบประมาณนี้นะ บอก game overview นะครับ มีคนเล่นไชน่าทาวน์ไม่เป็นปะน่าจะมีแหละ เพราะว่าเกมมันก็เก่าอยู่ เขาไม่ทำใหม่ละ แล้วก็มี phase ต่างๆ จบ สั้นมาก สั้นจริงๆนะ มาดูกันดีกว่าว่า เวลาเราเสียบไอ้แผ่นนี้มัน ไอเสียบไอ้แผ่นนี้แล้วมัน ลงล็อกดีไหมนะ แกะมาดูหน่อยดีกว่า เอาแสดงว่างี้ถุงพลาสติกผมก็ จะเหลือเหรอ เพราะว่าถ้าเขาบอกให้เวลาเราเก็บเราเอาพลาสติกเสียบเข้าไปใน ไอ้แท่งเนี่ย แสดงว่าถุงพลาสติกนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว นี่นะ นี่เห็นไหมมันจะมี เป็นรูๆอยู่เห็นไหมเป็นรูๆอยู่เวลาเราเล่น แล้วเราเอาสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์เนี้ยอยู่มุมซ้ายบนนะครับ อย่างเช่นถ้าผมได้ห้อง 15อย่างเงี้ยผมก็เสียบอย่างนี้ ปั๊บเข้าไปเห็นปะ เนี่ยเสียบปั๊บเข้าไป นี่ก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นของสีเขียว แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเอา ร้านอะไรสถานที่อะไรมาแปะนะครับไอ้พวกนี้มันขายได้หมดเลยปะ น่าจะขายได้หมดเลยนะ ขายแบบว่า ขายใบโฉนดที่ดินขาย ร้านของเราอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าเราจะขูดเลือดขูดเนื้อขนาดไหนนะครับ เกมสไตล์ต่อรองเจรจานะ ลองพันออกมาวางดูสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่ ขอบมันจะโค้งๆอย่างนี้นะ จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นขอบบนนะครับ แล้วก็วางเข้าไปปั๊บ ก็พอดีนะ นี่ ก็พอดีอยู่ แสดงว่าออกแบบมาแบบเป๊ะ component ดีมากเลย เนี่ย ชอบตรงที่มันมีล็อกๆแบบวางๆไว้เงี้ยแหละ มันจะได้ไม่เลื่อนนะครับ เนี่ยไม่เลื่อน โอเค นี่ข้างบนก็มีแปะไว้อยู่นะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสำหรับ3 player นะครับ นี่3 player แต่ว่ามันจะมีแผ่น tile สำหรับ 4 คน 5 คนอย่างเงี้ยก็จะมาแปะทับเวลา แจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงตามจำนวนผู้เล่นนะครับ โอเค ไม่มีอะไรพูดเยอะเกมนี้ เดี๋ยวรอ อุ้ย กล้อง โอเค เดี๋ยวรอผม ไปลองเล่นดูก่อนนะ จริงๆผมลองเล่นไปแล้วรอบนึง ปีที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหาจังหวะเล่นแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปหลังเล่นแล้วก็ทำคลิปสอนเล่นด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะ Waterfall Park
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ